สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่วัดรางครับผมถ้ำลำไยกลางเขาเรียนเชิญทุกท่านติดตามครับ
ต้นตะเคียนกลับมา อีนางฟ้าถือเลขหกงวดเนาะ
ครับ ถือหกงวดก็สิมีเงินแน่อยู่ตัว
โว้ยนี่แหละเนาะมันงวดละแสนพุ่นเนาะ
ครับ หมอทำ เขียนให้แน่ได้ตัวเลขตัวดีก็ได้มานั่งอยู่นี่ครับผู้มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ก็ได้ครับผม
แต่ว่า
ครับ
บ่พื้นหมอธรรมเนาะ แนวทางของหมอธรรมเนี่ย
ครับ
แนวทางหมอธรรมนี่ เน้นไปทางความเจริญของโลก
ครับ
เน้นไปทางความเจริญของสังคม
ครับสาธุครับ
เน้นไปทางความเจริญทางบ่เบียดเบียนกัน
ครับ
ด้วยทางกาย และทางวาจา
ครับ
ห้ามบ่ให้เบียดเบียนกันแนวทางของหมอธรรมเป็นอย่างนี้
มันเป็นกรรมบ่พอหมอทำ
เพราะว่าแนวทางหมู่นี้มันบ่ดี
ครับ
หมอธรรมเลยเอามาเน้นเรื่องนี้ตลอดเลยเพราะว่าครูบาอาจารย์สอนมาแบบนี้ ครูบาอาจารย์สอนให้หลวงปู่หลวงตาสอนให้หมอธรรมมาหมอธรรมก็มาเว้าต่อว่าแนวทางแบบนี้มันดีมันเจริญรุ่งเรือง มันนอนอยู่ไสก็หลับสบาย
ครับผม
บ่ต้องตกอกตกใจบ่ย่านผีหลอกพวกเขาสากบ่ต้องย่านพวกบ่ดีบ่งามเพราะว่าแนวทางแบบนี้ถ้าผู้ใดได้ฟังแล้วมันจะเย็น
ครับ
มันจะเย็นมันจะสบาย
ข อหลักธรรมจักขอนะพ่อหมอธรรมให้พ่อได้ยึดในเนี่ยคาถาดีๆจังสิไหม
บ่ รั กธรรมของหมอธรรมเนาะ
ครับ
หลักธรรมของหมอธรรมก็คือพรหมวิหาร
สาธุครับ
มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์
ครับ
อยู่ไสก็มีความเมตตา มีความพอยินดี
ครับ
อุเบก เมตตากรุณามุทิตา อุเบกขา
ครับ
มียินดีเห็นที่เขาได้ดีต้องยินดีกับเขา ถ้าเรื่องที่มันค่อยไม่ดีมันไม่ดีเราก็เฉย
ครับ
แนวทางของหมอธรรมมันเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นคนมีสัจจะความจริงใจ สิ่งที่ผ่านความดีไปได้แนวทางของหมอธรรมก็มีอยู่5 อย่าง
ครับ
คือนิวรณ์5
ครับ
มีพยาบาท กามฉันทะ ถีนมิตรไม่ง่วงเหงาหานอน ถีนมิทะ อุทธัจจะจุกุจจะ วิจิกิจฉา อุทธัจจะความ ฟุ้งซ่านรำคาญ อุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาความลังเลไม่ตกลงได้
ครับ
มีนิวรณ์มี5อย่างให้ก้าวล่วงไปได้ คือให้ภาวนาพุทโธ อานาปานสติแนวทางของหมอธรรมที่เรียนมา
ครับ
หลวงปู่สอนมาว่า ให้เล่นทางนี้ก่อนซะเกิน เดี๋ยวมันสิมี เฮาเล่นทางเดียวอย่าไปเอาหลายทาง
ครับ
มันมีทางเดียวซะก่อน
ครับ
ขันคนเรียนหลายวิชามาร่วมกันมันหลงส่วน มันพอเอาจริงจัง
ครับ
ให้ว่าเอาอานาปานสตินี่เป็นตัวหลักเลย
ครับ
ให้เอานี่ให้มันได้สักก่อนจังไปเอาวิชาอื่น วิชานี่กันเฮ็ดไปแล้วมันบ่ดีจังค่อยเอาไปเอาวิชาใหม่ วิชานี่บ่ทันจบเทียบไปเอาอันใหม่
บ่มีทางลัดตัวนี้เว้าอยู่นี่
ส่วนมาก คนมันบ่เป็นคือจังหมอธรรม
ครับ ครับ
คันเอาวิชานี่ได้จบแล้วจังค่อยไปเอาหมอจังค่อยไปเอาวิชาอื่น เรียนวิชาแรกก็ยังบ่ทันได้จบอยู่
จะเต้นขามรถบ่ได้แม่นบ่
เขียนตัวกอไก่ยังบ่ทันได้เป็นสิไปเขียนขอไข่มันบ่แม่น มันต้องเรียนวิชาไปแต่ละขั้นแต่ละตอนซะก่อน ครูบาอาจารย์สอนมาว่า ให้เรียนให้มันจบเทละวิชาซะก่อนจบแล้วจังไปเอาวิชาไหม อานาปานสติคือ หายใจเข้าเป็นรูปรู้สึกเป็นนามหายใจออกเป็นรูปรู้สึกเป็นนามอานาปานสติมันจะก้าวล่วงความนิวรณ์ไปได้
ครับ
จะไม่มีทุกข์ มีแต่ความสบายใจ แนวทางของหมอธรรมเป็นทั้งที่ แต่ว่าหมอธรรม นั่งเลขก็สิบอกไว้แนวหนึ่ง
ครับ
ครับผม
นั่งเลขแล้วเห็น หาลังเทียมันก็บ่ออกเพราะว่าโลกนี้มันเป็นอนิจจัง
ครับ
เทิงข่าวสารซุมื้อมันก็เร็ว
อืม
ครับ
หาหน้าที่โทรหอดเชียงรายแหละแม่เราบ่ต้องถึงหาหน้าที่ดอก
ผมได้ยินข่าวมาว่าหมอธรรมส่วนมากสินั่งเห็นตัวแดงจึ้งครึ่งนี่บ่ค่อยพลาดแม่นบ่ครับ
มันบอกตั้งแต่ก่อนๆหลังๆไปผุนตัวใดกับตัวนั้นตัวใดกับตัวนั้นสามตัวก็ได้เลี้ยงตัวเลย
ครับ
หลังจากขันมามันก็สิเริ่มเทคโนโลยีมันจะเลื่อนขึ้นมาเรื่อยบ่ข่าวสารมันก็เร็ว
ครับ
แต่ว่าเอาสีเร็วสีซ่าก็สร้างออกบ่ออกก็สร้างหมอทำก็สิบอก
ครับผม
ไปเมื่อนั้นเนาะทำ
ทำเลยครับ
ไปเมื่อนั้นกลับมาก็แฝด
ครับ
ไปดังอยู่ก็เหม็นไหนก่อนเว้ยโอ้ก็เหม็นไหนก่อนเอาให้เลยจะดอกแต่ว่าบ่รู้เรื่องน้ำดอกสวดภาษาเขมรนั่นน่ะ
ครับเพิ่น
ข่อยคนไทยเนาะ
ลองกันเกินในเพิ่นสวดว่าจังไดแหน่พอจำได้บ่
โอ้ยจะมันยังบ่ โอ้ยบ่รู้เรื่องเลยมันแปลว่าได้
ครับ
มันเร็วโพด
เพิ่นให้ตัวใดงอนอันผมบ่ทันได้
บานเนี่ย
ตัวใดครับ
ผู้เขมรนั่นจักมันเพิ่นให้อิหยังดอกจะว่า ผู้
เอาพอมาทำเพิ่นสิให้ตัวใดเพิ่น
พูด แต่ว่าหมอทำแห่งที่บ่ว่าของเพิ่นดอก
นั่งเอา
ครับ
ครับผม
ว่าต้องของเจ้าของนี่
เออครับผมครับ
ของเจ้าของได้ที่ออกบ่ออกบ่รับประกันเด้อ
ครับ ครับผมเอาเป็นแนวทางครับผม
เป็นแนวทางซื่อ
ครับ
ซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่
ครับ
ว่าสิให้ ไว้เถอะเบิ่งซื่อ
ครับ
ที่พอมาทำนั่งเห็นนั่นเนาะครับผม
ที่นั่งเห็นนี่
ครับผม ครับ ครับผม
เอาที่ซะ
ครับ
เอาไปย่างละตัวเป็นยังล่ะ
ฮะ
อืม
เอาไปย่างละตัว
วิ่งบ่
วิ่ง
เออ
อ้าวข้างบนเนาะ
ครับ
บน บน วิ่ง 8 ตัวเดียว
8 ครับผม
บานล่าง
ครับ ล่างสองตัว
ล่าง
สองตัวล่างล็อตเตอรี่เนาะ
0
0
ล่างให้วิ่ง0
ครับ
บนให้วิ่ง8
ครับ
ให้ครบคู่ให้อยู่บ่
ก็อยากให้ได้ยุ่นแล้วมันซื้อบ่เป็นได้นี่
ครบคู่บนให้เด้อ ครบคู่บนให้ 0 8 4
ครับ
เนี่ยล่างได้ป่ะนี่
ครับผม
ล่าง 40
มักน้ำอยู่บ้านนี่
หางเดียวเท่านั้นบ่ครับ
084 กับ 40
ล่าง 40เด้อนี่ล่ะนั่งอยู่
ครับ
ทำบอลเมื่อนั้นบ่ทำนั่งมันกระแดงคือเก่า
ครับ
ผม
บ่นั่งมัน
อันมักน้ำมองแดงจึงครึ่งนี่แหละ
เนี่ยมองแดงจึงครึ่งนี่ล่ะ
ครับ
หมอทำมาเมื่อนั้นเนาะ มาหมอเขมรให้ก้อนเว้ย
ครับผม
บ้านนี้ผู้นั้นจักแม่นเขมรหรือบ่เขมรก็ยังบ่รู้แต่ว่าเพิ่นก็ให้คือกัน บ่ว่าของเพิ่นหรอว่าแต่ของเจ้าของนี่
ครับผมแม่นครับ
ถือบ่ถือไม่รู้แต่ว่าหมอทำต้องให้จังที่
มักกะจัด
มามากกะซื้อเลย
มักกะซื้อเลยเนาะ
ค่ามันออกมันสิบ่ได้เงิน
ค่าแต่จัดอยู่หันบ่ซื้อจักเที่ยวบ่ถือได้เนาะ
ถ้ามันออกอีหลีมันสิบ่ได้เงินนะคันผู้บ่มักเลขประกบคู่ให้ซื้อวิ่ง8บน
ครับ
วิ่ง0ล่าง
ครับ
ให้ซื้อติด8
คันมัก3ตัวซื้อ084
ครับ
มัก2ตัวซื้อ84
ครับ
แล้วก็40ล่าง
40ล่าง
นี่เท่านี้
ก็แสดงว่าหางเดียวได้นี่
เพราะนั้นแล้ว
นี่แหล้วนี่แหละมองผมมักเลขพ่อหมอทำนี่หางเดียว
คันมันหลายตัวมันก็บ่แม่นเลขนั่งแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ครับผม
หลายตัวก็บ่แม่นเลขนั่งแล้ว
นี่ครับถือว่าหางเดียวก็ว่าได้บนกับล่างครับผมเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับ084แล้วก็เลขท้าย2ตัวลอตเตอรี่พี่น้อง 40
แต่ว่ามันใกล้เคียงกันกับเลขกันเน้นทุดงเด้
ครับ
เห็นบ่เน้นทุดงคนไห้มาหัน
50
นี่ตัวคนให้
50มันใกล้กันบาทนี่
50ผมทำให้40
มันสิเป็นจังซั่นละ
อีพ่อหมอทำนั่งโดนบ่ครับที่ได้เลขตัวนี้มานั่งสมาธิโดนบ่ครับผม
มื้อนั้นบ่ได้นั่งโดนเด้
โอ้
ประมาณบ่ถึง5 นาทีซ้ำ
มันจะเป็นร้อยมาหรือจะเป็นเขา
มันเห็นเลย
เห็นได้บ่พ่อ
เบิ่งคักๆที่แรกมันเป็นยุบยับยุบยับเป็น
ที่เห็นนี่เป็นตาที่สามเห็นมันบ่
เป็นเส้นเป็นสาย
ครับ
เป็นเส้นเป็นสายออกไปออกมามันก็อยู่ มันก็เป็นเบิ่งคักๆเรื่องเบิ่งมันเลขอีหยังเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งมาเห็นมันเป็น40
ครับ
เอ๊มันบ่ได้นั่งโดนในมื้อนั้นประมาณบ่ถึง5 นาทีหรอกคือ
ครับผมแม่น
เป็นเส้นเป็นสายบ่ท่านเป็นตัวเลขที่แรก
เป็น
บ้านเพิ่นสิมาร่วมกันบ่
มันร่วมกันล่ะมันเป็นเส้นเดียว
ครับ
มันเป็นเส้นเดียวมันเป็นเส้นแดงๆมันเป็น40
ครับ
เออ
คันแดงๆจังซี่นี่บ่พลาด ใส่เลยเนาะ
แต่ส่วนมาก
มีพลาดได้แล้วเนาะ
ติ
เลขสามตัวนี่ก็เป็นเส้นมันคือกัน
เลขสามตัวนี่ มันเป็นจังซี่นั่งที่แรกมันก็ เอ๊ะมันเป็นเลขอีหยังเลยเบิ่งคัก
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นกลมๆสองอัน
ครับ
มันเขามาจอดกันจังซี่มันเป็นเลข8บัดนี้เขามาจอดกัน
โอ้
โอ้ มันเป็นเลข8ตัวมันเขาแนวตั้งเนาะ
ครับผม
ครับ
ตัวหนึ่งมาตัวเดียววันมันม่นบัดนี่มันมาอยู่ข้างทางนี้ มันอยู่ข้างทางนี้เป็น0เลยเป็น08
ครับผม
เบิ่งคักๆ4มันอยู่ข้างทางพี่บัดนี้
อืม
ไว้4ของเอา084ส่วนตัวป่ะ
ครับผม
โอ้ครับผม
ก็เลยวางซั่นมันเป็นลักษณะนี้แหละ
ครับ
ครับก็ขอขอบคุณพ่อหมอธรรมที่ให้แนวทาง FC กันนะครับผม
แต่ว่ากับพ่อซื้อได้
ครับ
พ่อซื้อได้
คันนั่งอยู่น้ำแผงก็ได้เนาะครับ
มันสิบ่ยั่งที่แต่ข่อยไปหาเบิ่งมันก็ยังบ่มีเนาะ
เต้
แต่ข่อยไปหาเบิ่งงานหลายมื้อแล้วมันยังบ่มีเนาะ
เมื่อผมสิท่านบ่ซั่นผมออกจากป่านี่ท่านไปหาซื้อท่านบ่เนาะหั่น
บ่มีดอกเบิดล่ะ
ครับผม
ห่วยคือว่าจังซั่น
แผงใดเขาแบกมาวัดบ่เห็นจักอันเนาะ
ครับ
เบิด
ซุ่มลอตเตอรี่นะดึงไว้บ่
แม่น
ครับ
มันบ่มีแม่
ไปขอเอาอยู่กระเป๋าเพิ่นเนาะมีอยู่ดอก อันกระเป๋าปุ้งๆอยู่ท้องเพิ่นนั่น
แล้ว
หันละเลขว่าซั่น
มื้อนี้ไปหามือออกก็จักสิหาเห็นหรือบ่แล้ว
ครับ
จักมันสิอยู่แผงใดแล้ว
บาดนี้สถานที่แห่งนี้พ่อหมอธรรมสมัยบวชเคยมาอยู่นี่โดนบ่ว่าปีหนึ่งแม่นบ่
อยู่โดนเด้
ครับโดน
อยู่โดนเติบ
ครับ มีคนลงมาใส่บาตรให้บ่ตอนนั้น
บ่
บ่มีบาดในยามไปบิณฑบาตนี่ได้เข้าพ่อปั้นบ่
ได้
ติ
กินบ่เบิดพุ่นละ
ติเพิ่นให้ปั้นใหญ่ๆเลยติ
โอ้โหยเขาใส่ขากลับ ขาไปเขาสิใส่แค่สองคนตอนละแต่ว่าขากลับเขาใส่นี่ไม่จนออกมาสิมาบ่ได้พุ่นแล้ว
ครับ เพิ่นเห็นเนาะ
กินบ่เบิดดอก
ครับผม
ซ้ำสิกิน
บาดนี้เคยมีนางฟ้านางสวรรค์หรือว่ามีเทวดา เพิ่นลงมาใส่บาตรให้บ่
มองนี่บ่มี
บ่มี
มองผู้เล็กมี
ครับ
ผู้เล็กมีเด้
ครับ
มีอยู่ผู้เล็กมีเด้ เอาน้ำใส่แม่นคือเขาว่าอีหลีบ่เลยทดสอบนะ
ครับ
เลยทดสอบบ่ให้คนตัวได้สิหมอทำมักทดสอบเด้
ครับ
เลยนั่งสวดมนต์พระไตรปิฎกสวดชินบัญชรคาถาได้ดีหลวงปู่หลวงตาสอนให้ก็สวดมนต์จบแล้วกับภาวนาข้าวหนึงก็กรวดน้ำแผ่เมตตากรวดน้ำแล้วก็อุ้มบิณฑบาตอธิษฐานเด้อธิษฐานนั่งเบิ่งซะก่อน
ครับ
มีเพิ่นอยู่น้ำต้นไม้เขาว่าพวกเทวดามันอยู่น้ำต้นไม้นั่งโอ้มีอยู่สู่ต้นไม้ซุ่มต้นไม้ใหญ่พ่อปานกลาง
ครับ
เลยพายเอาน้ำใส่ในบาตรน่ะน้ำกินเด้น้ำกินใส่ในบาตรเลยพายไป พายไปไปฮอดต้นไม้กะ ยืนอยู่คราวหนึ่งเปิดฝาบาตรไว้ล่ะเอามาใส่เด้อบอกเขา มาใส่บาตรเด้อ ก็หลับตาอธิษฐานน่ะกะว่าพอสมควรพอเขาใส่แล้วก็เขาปิดบาตรย่างไปต้นไม้เฮ็ดไปจังซี่เบิดทุกต้น
ครับ
ต้นไม้พอปานกลาง บาทเดียวมาสันจังไดวะที่มีแต่น้ำได้อยู่ในหัน อ้าวเพิ่นสิใส่บ่ใส่ก็ต้องสันละบาทนี่ของที่เขาใส่ละละ เลยสันตั้งแต่น้ำ
ครับ
เลยมานอน พักผ่อนอยู่ เพิ่นของมันบ่หิวเด้
ครับ
บ่เห็นเขาใส่ดอกแต่ว่ามันถึงบ่หิว
อิ่มทิพย์ตัวนี้แม่น
มันบ่หิว มันบ่หิวอยู่เป็นมันเป็นอยู่จังซั่น3 มื้อ
คันหิวแสดงว่าบ่แม่นอิ่มทิพย์
เออ
แม่นมันอิ่มไปอัตโนมัติเลยครับ
มันบ่หิวเลยเด้ แต่ว่าบ่เห็นผู้ใส่ดอกแต่ว่าหั้งเขาอธิษฐานจังซั่น
ครับ
มาใส่บาตรเด้อเขาก็ไปเปิดฝาบาตรอะไรกันนะที่ใส่บ่ใส่เขาก็บ่รู้ หลับตาแล้วก็อธิษฐานใส่บาตร
ครับ
อันมันมีอีหลีก็เอามาใส่ บาตรยามเฮาเอาไปสันบาตรนี่ให้พรเรียบร้อยก็ อันสันแล้วก็ให้พรอิหยังกรวดน้ำแล้ว3 มื้อ
ยังบ่หิวอยู่
มันบ่ทันได้หิว
แสดงว่าอาหารเพิ่นดี เนาะ
เออจักแม่นใส่หรือบ่ใส่ล่ะแต่ว่ามันถึงบ่หิว
อาหาร ครับ
บ่มีออกอาการตั้งหิวนะ
ครับ
หลังจากหันไปเฮาก็พุ่นตัวอยู่บ่าได้หลายมื้อล่ะ
ครับ
เขาบ้านพุทธข้ามหมดแล้วบิณฑบาตนะ <laughs> บิณฑบาตแล้วก็เฮ็ดคือเก่าอีกนะ
ครับ
อยู่ได้โดนอยู่ได้ล่ะ
ครับ
อยู่ได้โดนอยู่
ครับ
สมัยนั้นมันก็มีตั้งแต่เล่าพ่อใหญ่เอบ่ทันตายพุ่นเนาะ พ่อใหญ่เอตายนี่จากแล้ว บางเที่ยก็ไปบินนำพ่อใหญ่เอได้ปั้นเดียวบ่
ครับ
บ่หาแต่เอาหลายปั้นเดียว มีผู้เดียวเนาะอยู่หั่นเลี้ยงงัวอยู่หั่นก็ใส่ปั้นเดียวพอ แต่ว่าอยู่ได้เด้
ครับ
คนบ่แม่นว่า มักกิน เอาแค่พออยู่ได้
ครับ
นั่นล่ะ พอปฏิบัติธรรมได้พอบ่เมื่อยเกินไป
ครับ เดี๋ยวถ้าเลขเข้างวดนี้ผมก็สิได้มารบกวนพ่อหมอธรรมอีกอยู่เนาะ
ก็บ่รู้ฮะ <laughs> โอ้ยพ่ออยากพ่อหมอธรรมเป็นคนปล่อยวางอยู่แล้ว
ครับ ครับผม ครับ
<laughs>
FC พ่อหมอธรรมก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทางช่องไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ กดติดตามให้แน่
คันเข้าก็สิเป็น
เออ เป็นจังบุญเป็นจังบุญกัน
FC กันเนาะ ครับผมก็สิได้ตามให้เด้
เออ
ขอกำลังใจนะพี่น้อง
ครับ
ครับคันบ่มีกำลังใจมันก็มาฮอดมาถึงพ่อหมอธรรมยากอยู่เด้
บุญผลาพาพี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว ขอบคุณพ่อหมอธรรมและก็ FC ทุกท่าน สวัสดีครับ